<coughs> สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็น part ที่เท่าไหร่ละ ที่สามนะครับ หลังจากเราจัดการหมีกริซลี่ได้ ผมมีแผนว่าจะไปจับม้านะครับ ตามที่เกริ่นไว้เมื่อ part part ที่แล้ว อืม อ้าว ลืมเคลียร์ ลืมเคลียร์ไปนิดนึง ลืมเคลียร์กองไฟตัวเองครับ ลืมเอาเต็นท์ตัวเองกลับ
Easy now.
ใจเย็นไอ้หนู เก็บเสื้อก่อน คือไอ้ม้าตัวนี้มันเป็นม้าสีขาวเว้ยทุกคน เป็นม้าที่เราต้องไปจับ เป็นม้าที่เราต้องไปจับนะครับ ความจริงซื้อมันก็น่า น่าจะมีตัวที่วิ่งเร็ว แต่ไม่รู้ว่าตัวมันใหญ่หรือเปล่า อาจจะเป็นม้าตัวใหญ่ก็ได้นะ ผมจะได้ม้าตัวใหญ่ ม้าตัวเล็กมันดูแบบไม่ ไม่บึกบึนอะ ตัวเข้าใจไหม มันไม่บึกบึนอะ การเดินทางอาจจะไกลหน่อยนะครับ ตามจุดที่มาร์กไว้คือเป็น เอ่อ ตรงไหนวะ <laughs> ตรงนี้ แม่น้ำ Lake Isabella โอ้ไกลสัตว์อะ เราจะผ่านเมืองไหนบ้างวะ วาเลนไทน์ เอ้ย แวะ แวะวาเลนไทน์ซะหน่อย เป็นโจรเหนือ เฮ้ย ผมไม่เคยมาว่ะ ที่เนี่ยแปลกว่ะ อุ้ยหมี โอ้โห ไม่ใช่กวาง เป็นกวางตัวเมีย ตัวใหญ่มาก เจอผู้คนนี้
Hey, partner!
แค่ทักทายไปก่อนนะ เราเป็นคนดีต้องทักทายเพื่อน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 เออเพื่อนเพื่อนเออนั่นแหละ อ่า ไม่ใช่ดิ ประชาชนคนทั่วไป เพื่อนมนุษย์ เออ เพื่อนมนุษย์ดีกว่า Let's go let's go เมื่อไหร่ถึงวาเลนไทน์วะเนี่ย จะเย็นแล้วเนี่ย ไม่เคยมาเส้นทางตรงนี้จริงๆว่ะ แหวกกลาง แหวกกลาง อ่า วาเลนไทน์ไปทางไหน
Slow now.
วาเลนไทน์เลี้ยวซ้าย โอเค นี่ไงถึงแล้ว หิวเหล้าใจจะขาด ผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งว่ะทุกคนจริงๆนะ ยิงปืนก็ไม่แม่น ขนาดต่อยยังต่อยยังต่อยไม่ชนะเลยเนี่ย ก็คือต้องแบบลากเลือดอะต้องเพิ่มเลือดแล้วเพิ่มเลือดอีกถึงจะต่อยคนชนะ เชี่ย หรือว่าเกมนี้มันยากไปวะสำหรับผมอะ
Morning, mister.
เขาทักทายเราอะ อันนี้บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ อยู่ข้างบนสุด
Head still rolling.
โอเค เราแวะหมู่บ้านนี้สักหน่อย อันดับแรกต้อง ขับร้านเหล้า
Morning, friend.
เดี๋ยวไปร้านเสื้อผ้าด้วยจะไปหาชุดหนาๆใส่ น่าเป็นหิมะนะครับที่เราจะไป ชื่อ ไหนวะ วาเลนไทน์ถึงแล้ว ซาลูนซาลูนซาลูนโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
You stay away from my woman, you son of a bitch!
เอาดิต่อยกันแล้วครับต่อยกันแล้ว อุ้ยโอ้โหหนึ่งหนึ่ง บีบคอโอ้โหหมัด หลับโอ้โหเรียบร้อย
Think I'll have another drink
จบเลย
and then go see your wife.
เตะซ้ำ <laughs>
So that's what you do, huh? Sleep with another man's woman? I ain't to be made a fool of.
ต้องไปทำเขาทำไมวะเฮ้ย
I made a fool out of him.
มันไอ้โง่
Maybe I'll make a fool out of you. You're just like a fly buzzing around, ain't you?
ทำไมเป็นเสียงไอ้พวกนั้นวะ
Who the hell are you?
โอ้ยโหเปิดเปิดกันเลยครับ อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม มาดิ มาดิมาดิหมัดโอ้โหมันหลบไม่ได้เหรอวะ นี่ไงอ๋อต้องกดตัว R
What's this place coming to?
อืม อืม อืมอืม
Look what you made me do. Don't worry about it. I don't want nothing, but that's a day's work.
มีปัญหาอะไรเปล่า หืม
Leave me out of this.
หืม หืม
Oh no, my troubled days are behind me.
มีปัญหาอะไรเปล่า
I hope they ain't paying you for this.
มีปัญหาอะไรเปล่าฮะ มีปัญหาอะไรเปล่า
Folks like you, no wonder nothing gets done.
Leave off me!
What the hell are you looking at?
มองอะไรไอ้หนวด หืม
That ain't even worth
เอาละ
Now I'm talking to you.
นั่นแหละกูคุยกับมึงอยู่
So do we have a problem or not? Huh?
เอ้า
You kidding me?
หนีหนีเฉย มี อะไรมีอะไร
Nothing wrong with that. How's that nose gonna look smashed across your face?
เอาเอาผัก กลับผักกลับ
You're going down.
โอ้ยโอ้โหเปิดโอ้โหหมัดหนักหมัดหนักอุ้ยสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งไม่ถือว่าลุมไอ้น้อง อืม อืม
Not much on it.
อ๋อ อืม
We're ending this.
อืมอืมอืมโอ้สามหนึ่งโอ้ยอืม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 มาดิมาดิมา ดิ
Here it comes.
โอ้ยโหมันหนักโอ้เจ็บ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 เป้าเจ็บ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 เป้าฮะไอ้หนูอุ้ยโอ้มันหนักมันหนัก
We're leaving here as a corpse.
I hope you got more than that.
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
On it.
นี่นี่ก่อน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 
I got better things to do than nanny you.
Come on now.
เออ
Just get it done.
อืมอุ้ยสามหนึ่งสามหนึ่งไม่ถือว่าลุม
I reckon it's time you were gone. What do you think?
Sure thing. I don't want to be a bother.
ยอมก่อนยอมก่อนยอมก่อนต้องไง ต่อปะ
There will be no further warnings. Am I understood?
I remember now. I'm sorry.
ต้องขอโทษไปก่อนแล้วทำไงต่อปะ
Okay, I want to see them hands.
What in the hell?
ยอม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 
I give up.
ยอมยอมยอม
All right. Better on all of us if you just come on easy.
ถ้าเรายอมอะมาทำอะไรเราวะอ๋อจับ ตัว
Law got no fear of a bully like
แล้วเราไปโผล่ในคุกปะระหว่างทาง <laughs> เจอคนต่อยกันอ้าวติดคุกจริงด้วยเฮ้ยถึงเขตหิมะแล้วเยี่ยมต้นไม้ตายหมดเลยนะครับตรงนี้น่าจะเกิดการเผาวะอาจจะไฟไหม้ป่าปะเนี่ยเหมือนไฟไหม้ป่านะดูดิต้นไม้ดำหมดเลยกรุบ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 โอเคสวยมากแถบเนี้ยอ้าวทางไหนวะกูมองไม่เห็นทางเลยอะทางนี้จริงดิเหมือนมึงสุ่มทางให้กูวิ่งอะ <laughs> เหมือนอ๋อมันน่ามันน่าจะเคยเป็นทางนะครับแต่มีมีหิมะตกปกคลุมมันเลยมองไม่เห็นทางโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามไปเรื่อยโหขาวมากขาวจนปวดตา เฮ้ยตัวอะไรวะนะเฮ้ยตัวอะไรวะตัวนี้ตัวอะไรวะโคตรซิ่งอ่ะดูดิจิ้งจอกเหรอโคตรซิ่งอ่ะกระต่ายอู้เร็วมากโอ้เร็วกว่าม้าเอาเดี๋ยวเราเหยียบมันเดี๋ยวเราเหยียบมันไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราไปเหยียบมันนะครับอุ้ยโอ้โหสวยมากทุกคนต้องหามาเล่นให้ได้นะครับเกมนี้ช่วงนี้มันลดราคาอยู่มากหรือเปล่าวะไม่รู้อะแต่มันมีตัวเกมแยกที่เป็นตัวเกมออนไลน์แต่ออนไลน์ผมก็ไม่ไม่รู้จะเล่นอะไรทำอะไรยังไม่เคยเล่นออนไลน์สักนาทีนะเล่นแต่ออฟไลน์ก็คุ้มแล้วเกมดีมากซื้อมาตอนพันสองกว่าบาทพันสองร้อยกว่าบาทเฮ้ยเมื่อไหร่ถึงวะเนี่ยโหแต่ระหว่างทางก็ดีมากเฮ้ยกระต่ายมันขึ้นไปแล้วนี่ไงมันมีหิมะตกลงมาโอเคครับจะเจอไหมเนี่ยม้ามันหงุดหงิดเหรอวะ
You're good, girl.
แกทำได้ดีมากแล้วเจ้าม้ามันอาจจะอยู่ตามข้างทางนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอ้โหเหี้ยอ้อมไกลว่ะเดินข้ามไปได้ไหมเฮ้ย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 แตกวะเนี่ยเดินตามตามแบบน้ำแข็งที่มันแข็งแข็งเฮ้ยไม่แตกว่ะเฮ้ยมันสามารถแตกได้ปะวะแต่ผมขอลองดิผมขอลองดิมันจะหนาวตายปะหนาวตายปะไม่แตกว่ะแล้วตรงนี้จะแตกปะถ้าเรายิงน้ำแข็งมันจะแตกปะจะแตกปะวะเอ้ยเหมือนมันเริ่มร้าวเรื่อยๆแล้วปะ เออ มันเริ่มร้อนเรื่อยๆ ไหนขอลองสิ ชิบหาย What the fuck แม้แต่ระเบิดก็ไม่แตก อะไรวะเนี่ย เออ ไม่แตกว่ะ แข็ง แข็งมาก กูวิ่งได้เพลินเลย สรุปคือแทบจะไม่มีน้ำนะครับแถวนี้ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นน้ำได้ครับ โอเค มันจะอยู่ประมาณนู้นเหรอ
Okay.
แต่มันไม่มีขึ้นในแมปอ่ะ ไม่เป็นไรมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้มันเป็นเกาะกลางน้ำนี่ว่ะ เฮียเราไปไงต่อวะ อ๋อนี่ โอ้ยชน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  เอ้ยเจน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 โรส ผมรู้แค่ว่ามันอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันจะมีไหมวะ บางทีมันต้องแบบมาในเวลากลางคืนหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าจะสปอนแบบ อุ้ย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก สไนเปอร์ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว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  เราต้องใช้เชือก เชือก ใช้เชือก ใช้เชือก เจน เจน
Hey, I ain't gonna hurt you. Now where you off to?
มันหนีครับ มันหนีไม่เป็นไร เรา เรา เราวิ่งตาม เราวิ่งตามได้ครับ ถ้ามันหนีเราวิ่งตามได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวนี้
You're not so friendly, is you? Just so we can talk.
เฮ้ยได้ว่ะ
You need to calm down.
ใจเย็นไอ้หนู
Oh.
ใจเย็น ไอ้หนูใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
Now stay relaxed.
เฮ้ย มันตัว ใหญ่ว่ะ ผมชอบว่ะ
There we go. See? We're good.
ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ย หมดแรงไอ้เหี้ย ชิบหาย ต้องกิน สเตมิน่า อย่าถีบกู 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 เย็นลูกใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
That's
เสร็จกูไอ้สัตว์
easy.
อุ้ยเหี้ยอ้อล่วงอย่างเงี้ยอ๋อต้องกด S ค้างเหรอแม่งเลือดกูไหลไอ้หมาหมาเหี้ยไอ้หมาเหี้ยไอ้หมาเหี้ยปีนเลยปีนเลย artur ปีนเลยไม่ใช่จอนมันจะฝืนนะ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 
Hey now.
มันจะฝืนนะฮะ
No, you.
เรียบร้อย เสร็จกู
Worst of it's over, miss. Good times ahead.
เสร็จกูไอ้หมาเวน <laughs> แม่งไอ้เหี้ยยากชิบหายโอเคครับทุกคนภารกิจวันนี้ผ่านแล้วโหใช้เวลานานมากเดินทางมานานไม่พอนะครับสวัสดีอุ๊ยเหมือนไอ้จิมมี่มันโมโหอะม้าใหม่เหรอไอ้แม่เย็ดอย่างเงี้ยม้าใหม่ม้าใหม่ม้าใหม่ปลามันเราย้ายมายังไงวะเราย้ายของมายังไงวะปาจิมมี่ <sighs> ยากว่ะยากจริงทุกคนโอ้ผมใช้เวลานานมากอะเดี๋ยวเราไปไหนอะน่าจะเป็นวาเลนไทน์นะครับที่ใกล้สุดวาเลนไทน์มีคอกม้าโอเคอืมไปวาเลนไทน์เราต้องไปจ่ายค่าหัวด้วยนะครับจ่ายค่าหัวก่อนไป let's go ไปจะมา
Let's get out of here.
เดี๋ยวมันรัดได้เลยนี่ว่ะอ้าวตอนนี้ไปไม่ได้อุ้ยเร็วกันเนี่ยเฮ้ยหมาป่า
You done?
อ๋อมันกลัวหมากลัวหมาหมากลัวหมาโอ้โหเร็วมากดูดิถึงว่ามันวิ่งหนีกูแบบเฮียเร็วมากเร็วแบบร้องเฮียเลยอะเดี๋ยวครับโดดโหเร็วมากอะก็คือจิมมี่กูตามไม่ทันเลยอะตอนเนี้ย <laughs> จิมมี่กูตามไม่ทันละโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บชิบหายชิบหายตกน้ำตายซะบอ ต้องเอา speed ให้มาเราเลยครับ เอาไม่ใช่ม้าดิเฮียไม่ใช่กู
Calm yourself.
เอาเลยลูกพ่อ โอ้โหพุ่งจรวดโอ้โหเร็วมาก เฮียเร็วเกิน นี่แหละม้าตัวใหม่ของเราครับ ชุบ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 โหแล้วแบบริมทางนี่สวยมาก แต่ม้ากูโหดมาก เร็วไม่ไหวอะ เร็วจนจิมมี่ร้องขอชีวิตอะ จิมมี่บอกรอกูก่อนไอ้เหี้ย กูตามไม่ทัน เราต้องไม่ติด saddle ให้ม้าตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อมันอีก โดปีกลูกพ่อ มับ มับ โอ้โห ติดจรวด โอ้โห โอ้โห ทางลงนี่ โอ้โห เฮ้ย จิมมี่ตามทันแล้ววะ จิมมี่ไม่ยอมแพ้นะครับ กรุบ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  โห จิมมี่ตามมาติดติด โห มันเร็วมากอะ จะถึงวันท้ายแล้ว จะถึงจะแล้วเหรอ ไกลอยู่นะ เฮ้ย ไอ้กวางบ้า โอ้โห แซงกวาง แซงกวางอ่ะ โอ้โห กรุบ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  เลี้ยว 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 โอ้ย โอ้ย ขาหัก มาขาหัก มาขาหัก โอเค มันพักบ้าง ครับ
There, there, girl.
จะถึงแล้ว เฮียเร็วมาก เร็วเกิน เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าหัวก่อนนะครับ มีค่าหัวสิบห้า สิบห้าเหรียญ โอ้โห น้ำสวยมาก ละอองน้ำอะ ที่แบบมันเป็นไอน้ำขึ้นอะ โอเค จ่ายค่าหัวก่อน
Come on!
ฮาร์ดแลนด์
Calm down, girl.
เสียบแล้วจูโอ้สงสารว่ะวิ่งไม่หยุดเลยโอเคครับทุกคนน่าถึงแล้วแหละโอเคถึงแล้วเราไปจ่ายค่าหัวก่อนกุนงิดกุนงิดม้าขาวในตำนานสิบ
So it goes.
จ่ายค่าหัวก่อน
Who's this then?
Welcome, welcome. It's good on you.
สวัสดีครับ
Get a fresh start.
จ่ายค่าหัวแล้วครับขอบคุณครับ
Bye.
เฮ้ยมีไม่มีเลยเหรองานอะ
Howdy, partner.
โอเคมาแล้วมาครบสองตัวเลยโอ้ยโทษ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 
Hello there. Okay.
ไปไปจิมมี่ลูกพ่อเดี๋ยวเราไปแต่งม้ากันสักหน่อย part นี้ให้เต็มๆเลย <laughs> นานชิบหายไม่เป็นไรครับคงไม่เบื่อกันเนาะถ้าเบื่อก็เปลี่ยนไปตอนต่อไปเลยครับ <laughs> วุ่นวายมากกับไอ้ม้าตัวเนี้ยโอ้โหนานมากกว่าจะได้ผมเท้าดำแล้ววะ
Somebody help me out. I was in the army.
ไม่เอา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 ไม่ช่วยช่วยมึงแล้วกูมีปัญหาตลอด
You drunk or something? You got a problem here?
Hey, partner.
ไงเพื่อน
Come on, ladies. This sirloin will put a smile
โอเคนะทุกคนมับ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 ม้าขาวมาเหยียบดินแม่งดำไปเลย
Well, who do we have here? That's a fine steed.
โอ้โหขายได้สี่สิบแปด เหรียญ what the fuck
Got some room in the stable here.
โอเคครับทุกคนภารกิจของเราวันนี้ก็สำเร็จไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าแต่มึงมานั่งในน้ำทำไมเนี่ยโอเคไปนอนได้แล้วมาสตันโอเคครับตอนต่อไปเราจะถือตอนไหนดีอะ <laughs> ถือโน่นนั่นตอนต่อไปเราจะมาล่าสัตว์อะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ